คลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมสามอรหันต์บันดาลโชคลาภที่ต้องบอกนะครับว่านี่คือสุดยอดแห่งความโชคลาภร่ำรวยของแท้และแน่นอนครับสำหรับสามอรหันต์เริ่มต้นกันด้วยพระอรหันต์องค์แรกคือพระศิวลีถือว่าเป็นพระอรหันต์ผู้มีลาภมากหากผู้ที่สักการะนั้นฐานะดีอยู่แล้วก็จะทำให้มีฐานะดีขึ้นไปอีกหรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงินฝืดเคืองก็จะทำให้พลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีเคล็ดลับมูเตลูหากใครมีองค์พระศิวลีบูชาที่บ้านควรถวายน้ำผึ้งผลไม้3หรือ5อย่างดอกไม้สีขาวโดยเฉพาะในวันพระการบูชาพระศิวลีควรทำบ่อยๆทำทุกวันได้ยิ่งดีโดยก่อนที่จะทำงานหรือลงทุนให้คุณท่องคาถาหัวใจพระศิวลีคือณชารีติสั้นๆแบบนี้เลยนะครับจะทำให้การทำงานราบรื่นหากลงทุนได้ก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นไปอีกพระอรหันต์องค์ต่อไปองค์ที่สองพระอุปคุตพระอรหันต์อีกองค์คือพระอุปคุตซึ่งการบูชาพระอุปคุตจะเป็นการเสริมดวงเรื่องการเงินโชคลาภโดยตรงมีความเชื่อกันว่าหากผู้ใดบูชาพระอุปคุตผู้นั้นจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ชีวิตอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินเคล็ดลับมูเตลูการบูชาพระอุปคุตง่ายมากๆเลยแต่ต้องขยันถวายน้ำสะอาดถวายทุกวันถ้าไม่ไหวอย่างน้อยทุกวันพระก็ยังดีเพราะน้ำหมายถึงโชคลาภและควรหมั่นถวายดอกไม้สีขาวรับรองทำตามนี้ด้วยความตั้งใจความเฮงบังเกิดอย่างแน่นอนหากว่าบ้านไหนไม่มีพระอุปคุตคุณสามารถท่องคาถาบูชาพระอุปคุตได้ดังนี้อุปคุตตะโตจะมหาเถโรยักขาเทวานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาธิมหิมหาราพังภวันตุเมสำหรับพระอรหันต์อีกหนึ่งองค์องค์ที่สามนั่นก็คือพระสังกัจจายพระอรหันต์อีกองค์ที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือพระสังกัจจายคนจีนจะเรียกว่าปู่กุยฮุกหมายถึงพระอรหันต์ผู้บันดาลความร่ำรวยเคล็ดลับมูเตลูหากมีองค์พระสังกัจจายที่บ้านให้หมั่นบูชาบ่อยๆทุกวันได้ยิ่งดีตอนที่อธิษฐานให้เอามือลูบท้องพระสังกัจจายด้วยหมุนตามเข็มนาฬิกาพรนั้นจะสมหวังดังใจคาถาสำหรับการบูชาพระสังกัจจายมีดังนี้ กัจจายนะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาธิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตโมโหติ โสระโหปัจจยาธิมหิ มหาราภัง สัพพลาภา สัทธาโสตถิภวันตุเม หัวใจสำคัญของการขอพร การบูชาพระอรหันต์ทั้งสามหรือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆให้ได้ผลนั้น จะเน้นเรื่องความถี่และต้องหมั่นไหว้บ่อยๆนะครับ ไหว้ทุกวันได้ก็จะดีมากๆ จะเสริมให้ตัวเองมีบารมีมีโชคลาภยิ่งยิ่งขึ้นไป